สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูข้างในนะคะ ตรงที่เขาขายมะเขือเทศนะคะ ก็จะมี ไอ อะไรอะคะต้นต้นกล้าของมะเขือเทศ แล้วก็มีผักหลายชนิดเลยนะคะเพื่อน
Nej. Pappa,
Va?
nej.
Mm.
Låt det som går.
Mm, gott.
Ja, men om
ตรงนี้ก็ จะเป็น ไอ้ร้านที่ขายไอ้ มะเขือเทศนะคะ ข้างในเขาก็จะปลูกมะเขือเทศค่ะ
We need take three ball because if empty here, full in shop.
<laughs> โอเค อันนี้คือลูกบอลนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้เราหยิบตรงนี้นะคะ ไปสามลูก ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้มันหมดนะคะ แสดงว่าข้างในเขาเต็มแล้วนะคะ ก็คือเราก็ต้องรอข้างนอกอะค่ะ
Mamma, jag vet inte vad mamma vill gå.
พอใจ she want eat ice cream
Yeah, in, in shop.
อือฮึ
So we have to go and look first. Yeah.
Varför måste jag?
Selleri.
Celery
Mm.
ดูค่ะมีผัก
Pappa, varför behöver vi det?
เยอะมากเลยนะ คะเพื่อนๆ
För att, de, för att det får bara vara ett visst antal människor i affären.
เนี่ยค่ะ
På varje, på, eh, samtidigt. Man får inte vara så många så man har bollar.
Om det är färdigt den där så kan man inte komma med.
มันจะมีผัก ชีลาวค่ะน้ำ ได้จ้ะ
Vi måste lämna tillbaka.
Alldeles, alldeles rätt.
<laughs> Pappa, titta.
I wonder if they have prick.
Vad sa du?
ป๊าป๊า
If they have prick.
ป๊าป๊าอยากซื้อพริกอะค่ะ
I don't know.
I want strawberry, pappa.
Vi köper lite senare på Chai.
ดูมีต้นมะเขือเทศด้วยนะคะ
Vänta, vänta, vad är det här?
Här är tomat.
อืม
Tomat.
Tomat. Det är lite tidigt än.
Varför är den tidig?
Det
ก็จะมีแค่พวกกระถาง ขายพร้อมนะคะ
senare kommer det. Pelargon. This is pelargon. This is flower we put in uh,
บาโคนี่
in balcony. Yeah.
แม่จ๋า
จ้า
ไม่ชอบดอกไม้
แม่ plan ไว้ว่าปีนี้เราจะไม่ปลูกดอกไม้ไว้ข้างนอกอะลูก ปลูกไว้ตายหมดอะ เดี๋ยวรอให้มันอากาศไอ้นี่ ร้อนอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวแม่พามาซื้อ
โอเค แม่ดูนี่นะคะ การเดิน
ป๊าป๊าชิลี
Chili. Mm. This is uh,
จังจะ
paprika and chili.
จ้าเบิ่งมีมีพริกน้ำค่ะ
This is paprika and uh, uh, chili prick.
ในต้น พริก อืม
Paprika.
หกสิบโครนนะคะ
Paprika.
ต่อต้น
But this is paprika, paprika.
เอ๊ะผมไม่ออกเลย ไปเดี๋ยวกัน
นะคะ ตอนนี้มะเขือเทศ ก็มีลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนที่น้องไปทำงานก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันมันก็จะเป็นรางแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะมีรถให้นั่งนะคะ ให้นั่งเก็บ
มีรถให้นั่งเก็บเลย
อืม
Nej.
เอาเป็นวิธีการจะชิคกี้พาย
This is uh, bamboo farang.
หน่อไม้ฝรั่งเหรอ
ตัวนี้นะคะ
ดูผักเยอะมากเลยนะคะ นะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยนะคะ
Min, min, min.
สะระแหน่เหรอคะ อืม
Mm, min.
สะระแหน่
Ska du stå här och titta vad det ska vara glass? Mm. Vi kan stå här. Vi ska se här på den min.
ค่ะ แล้วก็มีพวกถ้วยชามด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ
Den är stor, ja.
Den har du ätit förut, den åt jag. Den är också stor. Isglass.
ดูแตงที่นี่นะคะ
Den är, den är som saft.
ลูกละสิบห้าโครนนะคะเพื่อนๆ
Mm.
กูกา
Saftis. När du fryser Coca-Cola. Men något grönt.
น้องพอใจจะกินไอศครีมนะคะ เลือกเอาลูกเอาไหน
Ska du betala den? Sugar inside.
ค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากในร้านแล้วนะคะ มันก็จะมีขวดแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือด้วยนะคะ
Ska jag stoppa in boll?
นี่ค่ะ ตอนที่เราจะเข้าไปเราไปหยิบบอลใช่ไหมคะ แต่ตอน เราออกมาแล้วเราต้องหยอดบอลไปตามรางนี้นะคะเพื่อนๆ
Ska jag ha den också?
ฉลาดมากเลยค่ะ
Då kommer den ut där nere i den andra änden. Okej. Är du med?
Du har ju gjort den ihålig. Såg du de avlånga
Mm, perfekt va?
Väldigt fina. Skulle pratat.